เออเออเอออย่ากัดอย่ากัด เออมาหน่อยกัดติด อย่ากัดอย่ากัดเทนมอยู่เทนมอยู่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นี้พระอาจารย์ไม่อยู่นะคะแม่ชีก็เลยได้รับมอบหมายให้มา ป้อนนมหมา เพราะว่าไม่มีคนอยู่ มานมให้หมากิน นี่หมาน้อย น่ารักมาก เหลืออยู่สามตัวเพราะว่าอีกสี่ตัวมีคนเอาไปแล้ว
จับไว้แน่ล่ะมันสิเหยียบขวม
มากับแม่ชีใหญ่นะคะอ่ะกินนม มาแล้วกินนมแล้วกินนม อุ้ยสงสัยหิวนมมากเลยเนี่ยกินเอากินเอาเลย โอ้โห กินนมสนุกใหญ่เลย อิ่มไหมเนาะสอง กล่อง เจ้าของไม่อยู่นะวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นมาเอาข้าวให้กิน หิวนมมากเลย อีตัวดำไม่เห็นหน้าเลย โอ้น่าจะใส่สองถ้วย ลืมใส่สองถ้วยหัวจุ่มกันเลย เดี๋ยวเอาถ้วยใหม่ไหมเอาถ้วยใหม่เอาถ้วยใหม่ ตัวดำได้กินกับเพื่อนไหมเนาะได้กินอยู่ ไม่พอเดี๋ยวไปเอามาให้อีก หิวนมจัดเลย ตัวสีดำจะได้ไปเที่ยวอยุธยาไปอยู่อยุธยา ตัวนี้ของใครเนาะ ขวามือส่วนซ้ายมือจะได้อยู่ที่วัดตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนได้อยู่ที่วัด นอกนั้นได้ไปเที่ยวหมดเลย เฮ้ยหมดแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาเอาเทให้ใหม่เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเอาให้ใหม่เอาให้ใหม่ เดี๋ยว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 ค่อยกินอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกก่อนเอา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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอาถ้วยไปล้างก่อนมีแต่ดิน โอ้โหกินเยอะอันนี้กินเยอะกินเยอะ กินเยอะ เอาแล้วแล้วแล้วกินนมเร็วมามากินนมมากินนม ไอหมีน้อย
เอาลงให้อีดำกินก่อนหมู่
เออตัวดำได้กินน้อยกว่าเพื่อนหมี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  กินนมแล้วกินนมกินนม ไอหมียังไม่อิ่มเลยไอกินนมหลากินนมเร็ว มาแม่มาแม่เร็วเร็ว ชาลีน้อย บักชาลอตมาแม่ ชาลอต ไม่รู้หมายังไม่มีชื่อแล้วเรียกเดาๆไม่รู้ว่าใครตั้งอะไรไว้บ้าง เรียกเดา อืม โอ้กินนมเก่งแท้ว่า หมีกินอิ่มไหมอ่ะหมีอ่ะ อิ่มแล้วติมาแม่ หมีหมีหมี หมีดำตาสีฟ้า อิ่มแล้วไปไปไปมันแล้วบัดนี้
เหลือสินะ
เหลียบัดเนี่ยว่างหันเราก็อิ่ม
เอาใส่กล่องเดียวพอดี
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยหมาพาจันตัวนี้ ตัวอ้วนๆก็มูเนี่ย ไปกินไปกินเร็วเร็วเร็วปุ๊กลุก
มันอิ่มแล้ว
เฮ้ยขี่โผไอ้ใครองลง
จังว่าสิบวชใส่กล่องเดียวนี่นะ
เรียก แต่ทำไมตัวสีดำมันเล็กเล็กตัวนี้อ้วนอ้วน ตัวนี้อ้วนตุ๊บป่องเลยแต่ตัวสีดำมันทำไมไม่อ้วนไอ้ไอ้หมี อิ่มแล้วอิ่มแล้วเอา เอามากินอีกเร็วๆ ตัวสีดำในหมาครูบาอ้อย ไม่รู้หรือเปล่านะเดาเอา น่าจะ อิ่มแล้ว อิ่มกันหมดแล้วกินไม่หมดเลยรอบสอง กินน้ำบ่กินน้ำเร็ว ออกมากินน้ำ หมาบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อ ทำไมมอมแมมจังเจ้าของไม่อาบน้ำให้ กระปุกลูก สวัสดีเจ้าหนูน้อย ตัวนี้ตาสีฟ้านี่มีตัวนี้ใกล้เคียงกับแม่ ตอนนี้แม่ชาลีไม่อยู่แล้วนะเจ้าของเขากลับไปแล้ว เนี่ยตัวนี้ตัวกระปุกลูกเลย ดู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 กระปุกลูก น่ารัก ไอ้กระปุกลูก
เอาตั้งไว้หันละหามันหิว ให้มันกินอีก
กระปุกลูกกระปุกลูก เนี่ยเอาต้นเห็บ ตัวนี้ของไผ่บู ไปเข้า เนี่ยบางเอ็นนี้นะ น่ารักเนี่ยตัวสีดำมันหมีเลยน่ารักน่ารัก
ไอ้มารถสิฮ้อนมันสินั่งบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกับหมาจะเข้ากัน เบื้องหมาหน่อยเล่นจะเข้ากัน กัดเทียนแล้วอีหมีอ่ะ หมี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  กัดเทียนเล่นนะ สีดำก็น่ารัก หน้ามันเหมือนหมีน้อย เอา ขาบเทียนไปยังน่ะ ขาบเทียน ไปเลย ไปเลยไปเลยขั้นเขียววะหน่อยขั้นเขียววะหน่อย มันเขี้ยวเอ้ย หมาน้อยหมาใครเนี่ยนี่หมาใครตัวเนี้ยใครจอง จะไปเที่ยวไหนวะเที่ยวอยุธยาติ ฮะ ได้ไปอยู่อยุธยา ตึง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  ตึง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 
อืมบัดนั้นเราอยากนอนนะ
ให้ ให้ออมแอมมาเบิ่งหมา อย่ากัด ให้กระปุกลูก กิน กระปุกลูกกระปุกลูก เอ้ยอ้วนกว่ามู แม่ เฮาหยังมูนั่นน่ะ เฮาเบิดมือเอาเลย ไปก่อนเด้อพากันนอนอยู่นี่เด้อ พากันเล่นอยู่นี่เด้อแม่ชีกลับ ไปทำงานก่อนหมาหอนแล้วทำไมไอ้หมีน่ารักจังเลยวะ <laughs> ทำไมไอ้หมีน่ารักจังเลย นี่แต่ตัวน่ารักน่ารักเอ๊ะไปเนี่ย วิ่ง หมาใหญ่มันหอนอะไร หมาใหญ่กับหอน เออสู้เฮายัง มวย เฮายังเฮายัง สู้เฮายัง ไปก่อนเด้อแม่ชีไปก่อนเด้อพากันเล่นอยู่นี่เด้อนอนอยู่นี่เด้อ พากันนอนอยู่นี่เด้อ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย